หมดเลยนะ ซึ่งเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นจีน
ประตูเป็นรูพุน
ได้ ตกใจ เอาล่ะวันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม
Silent Cleaning
Silent Cleaning นั่นเองซึ่งเราเนี่ยได้รับแบบเขาเรียกว่าไงได้รับหน้าที่เป็นแบบคนทำความสะอาดซึ่งจะต้องมาทำความสะอาดบ้านนี้แล้วคือเป็นบ้านที่แบบหลอนมากซึ่งไม่รู้ว่า <laughs> เป็นเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเราจะมาเก็บกวาดบ้านร้างไหมหรือยังไงแล้วเราจะเจออะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะไปเราจะต้องเริ่มจากทำความสะอาดโอ้โห
แล้วมันเล่นไงอ่ะ อ๋อนี่มันมีสอนอยู่
กด คลิกแล้วก็แท็บอ๋อหรือกดเมาส์ก็ได้
อ๋อกดคลิกขวาใช่ไหม ฮะ อ๋อ ถู
เอ้ยอ๋อนี่ถู โอเคไป
กำแพงต้องถู
เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดโอ้สะอาดเลย
สะอาด อันนี้พื้น ถู
ทุกคนเราอุ๊ย
เฮ้ บี อะไรอะ
อะไรอะทุกคนมันเหมือนมันเป็นรหัสหรอใช่ไหม
BG
BG หรอ ทุกคนบ้านเนี้ย คือแบบฉันไม่น่าเข้ามาทำเลยอะแต่แบบคนมันจนอะเราต้องการเงินอะตอนเนี้ย
จริง
ซึ่งบ้านมันหลอนมากอันนี้อะไรล็อกเหรอ
เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ก่อนไหม ตรงนี้
ไหน
เนี่ย
เอ้ยเอาตรงนี้ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นผ้า เปลี่ยนเป็นผ้า
กดเปลี่ยนไงอะ
อ้าว
ทุกคนเดี๋ยวนะ
เราเล่นไม่เป็นนะ อ๋อ นี่ไง
อันนี้
กดเนี่ยแหละ อันนี้แหละ
มันจะต้องใช้อันนี้ใช่ไหม
เป็นสเปรย์ กดคลิก
กดไงต่อ
เนี่ยใช้ละกดคลิกขวา
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเดี๋ยว
ต้องฉีดสเปรย์ก่อน
ปึ้งเราก็เช็ดไปเลยนะ นี่พอเช็ดแล้วมันก็จะออกอย่างนี้เลย
เพ้อเพ้อเพ้อ เพ้
ซึ่ง
อ
เราอ่ะเอ้ย
เฮ้ย A4
ทุกคนเราเหมือนเราจะเจอแบบคำใบ้เหรอ
กระดาษ A4
เฮ้ยมันดูได้ด้วยเหรอ โอ้ยทุกคนเราอ่านไม่ออกอ่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
ฮะ กดคลิกขวาดิ
ภาษาอังกฤษญี่ปุ่นเนาะอ่านไม่ออก
ภาษาอังกฤษยังอ่านไม่ออกเลยจะไปรอดได้ไงอังกฤษอ่ะ เอ้ยญี่ปุ่น
ไป นี่ คือมันเหมือนมันคาบอะไรไม่รู้อ่ะมันแบบย้อยๆออกมา
เพ้อ จริง
คือมันภาพคาบอะไรอ่ะ ทุกคน
สไลด์
ปึ้งปึ้งปึ้งคือแบบสกปรกมากเหมือนไม่ได้แบบทำความสะอาดมาเป็นแบบปีๆแล้วทุกคนดูดิ
โอ้โห
ดูดิโอ้โห
โอ้ ฉีด
เหมือนไม่ได้ทำความสะอาดเป็นปีๆจริงๆนะเนี่ย
เหมือนบ้านนี้ถูกทิ้งร้างแล้วเหมือนแบบ ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
เหมือนบ้านมันโดนทิ้งร้าง
<coughs> ทิ้งร้างมานานแล้วอ่ะ มันก็แบบแล้วแบบให้เราเข้ามาทำความสะอาดบ้านแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกบ้านแบบนี้เพราะว่ามันแบบ
แล้ว
มันน่ากลัวทุกคนเพราะมันเหมือนมันมีเรื่องเล่าหรือเปล่าเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามา
ใช่เหรอ
แล้วมันใช่มันล็อก
มันล็อก ต้อง
เฮ้ย
เปิดได้
มันเปิดได้นี่หว่าทุกคนอันนี้ก็ล็อกเฮ้ย
รหัส
ไอ A4 อะไรนั่นปะ เฮ้ยหรือว่าอะไรแล้วมันหมุนยังไงเนี่ย
A4 ใช่ จริง
นี่ไงนี่
นี่ไงนี่ไง
มันไม่ใช่ A4 แล้ว เมื่อกี้เราเจอเลข4แน่ๆแล้วเราก็เจออะไรอีก9ปะ
ใช่
ใช่ปะไอที่เราเหมือนบอกว่าเหมือน G อะ หรือ49ลอง49คนเดี๋ยวเราลอง49แป๊บนึงนะ4
4 9 คลิปนี้
เฮ้ย49ได้จริงๆซึ่งเราได้กุญแจมานะคะตอนนี้
กุญ
ไป ไหนกุญแจจ๊ะ
เปิดเลยเปิดเลย
หรือว่าเปิดได้เลยเหรอ
โอ้ตกใจ
อีกปีโอ้โหคุณให้ฉันเข้ามาทำความสะอาดฉันต้องมาไขความลับไข ปริศนาอีกเหรอ ฉันว่าฉันทำความสะอาดมันก็เหนื่อยแล้วนะเฮ้ย
นึก
เหมือนเงาปะ
เงา
นี
สะท้อน
เธอก็แบบ
เหมือน
ตรงนี้ฉันมาทำความสะอาดนะจ๊ะอย่าแบบอย่ามีอะไรเลยนะ
ประตูเหมือน ประตูเมื่อกี้หนูว่าประตูเซเว่นนั้นน่ะเปิดได้อย่างนั้น
ถูก ว้าว
โอ้
ว้า
ไม่ได้ล้างมากี่ปีอะ
สกปรกมากอันนี้คือเราต้องฉีดเหรอหรือยังไงไม่ใช่
ใช่
แล้วเราต้องใช้เครื่องมืออะไรอะ
ไม้ถูเหรอ
หรอไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราทำส่วนตรงนี้ก่อนก็ได้
อืม
อันนี้
โอ้โห
ใครจ้างเรามาทำอ่ะคือเจ้า
เละ หรือว่าเ
ขอเจ้าของบ้านหรือยัง
ราเข้ามาทำเอง
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะ
เพราะว่าเราจะอยู่บ้านนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่น่าใช่ ทุกคนประตูแบบเป็นรูหมดเลยนะ ซึ่งเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นจีน
ประตูเป็นรูพุน
ได้ ตกใจ เราต้องเปลี่ยนอะไรหรือว่าเครื่องมือเราต้องไม่เก็บเครื่องมือเหรอ
มันเนี่ยมันมีแถบเครื่องมือเต็มเลย
ไหน เออ และตอนเนี้ย เรามีอยู่แค่2อย่าง
จริง เราอ่านมันอ่านเอ้ยวิ่ง
เราไปไหน
สายใหญ่เอ้ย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  six seven
ปิดประตูปิด ยังไง ปิดยังไง
six seven six seven ปิดไม่ได
ปิดยังไง ปิดยัง้ไง เฮ้ยทำไมต้องมาทำด้วยเนี่ยเฮ้ยโอ้โห หรือว่าห้องนี้มันเข้าไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยเราจะไปไหนอะมันไปไหนไม่ได้
โอ้ย ตรงนี้ safe zone เปล่า
กดได้ปะ
กดทำไมตรงนี้ safe zone หรือเปล่า
โอ้ยอย่ามา
ตรงนี้ safe zone
มันตัวอะไรอะ
ฮะ
โอ้โห
ตรงนี้ safe zone จริง
อะไรวะ เนี่ย
safe zone มันมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
six seven อย่าตาย
คืออะไรต้องไปไหนไม่รู้ยังไม่ต้องทำตอนนี้ มันวิ่งไม่ได้แล้วอะ stamina หมดเหรอไม่ใช่ไม่มี
มันไปแล้วเข้า
เข้าดิ อุ้ยอะไรอะ
ทำความสะอาดห้องนี้ก่อนห้องนี้
ปิดโอ้ปิดก็ไม่ได้
ดูเหมือนจะปลอดภัยสุดแล้วเพราะว่าอยู่ไกลจากจุดมันอะ
โอ้ย ทำไมมันฉีดไม่ได้เนี่ย
กดคลิกขวา หมดหรือเปล่าสเปรย์หมด
ใช่เหรอ เราต้องทำโอ้โห
อ๋อใช้อันนี้ถ้าเกิดสเปรย์หมดต้องใช้อันนี้นะ แน่เลย
มันยังไม่หมดหรือเปล่าแต่ว่ามัน
มันต้องใช้อันนี้
เฮ้ยหลอนหมดแล้วเนี่ย
หลอนไปหมดแล้วตรงว่านึกว่าเกมนี้จะไม่มีผีต้องแบบทำความสะอาดอย่างเดียว สรุปมี
ไม่เรา แล้วปิดก็ไม่ได้
อืม
โอ้
โอ
อย่าเปิดมันเปิดได้ปะเปิดไม่ได้หรอกเนาะ
้ เปิดไม่ได้ผีเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้หรอก
เพราะผีมันไม่มีสมอง
ไปฝั่งนู้นไปว่า ฉลาดซะด้วย
อืม
ฉลาดซะด้วย โอ้โหคุณพี่
ผีมันไม่มีสมอง
คุณพี่จะไปไหนก็ไปสักทางมันไปฝั่งนู้น
เฮ้ย เฮ้ยมันมาให้มันไปฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้
มันไปฝั่งนู้นแล้วเราไปไหนอะ
ห้องนี้ห้องนี้เอาไปไม่ได้
ล็อก
พื้น
ใช้ไม่ได้อีก อ๋อใช้ได้
อ๋อต้องอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยแล้วเราต้องหนีจากอีผีฟ้าๆเนี่ยนะ มันไปไหนแล้วอะ เฮ้ยมันจะมาฝั่งนี้ไหมเนี่ย
มันอยู่นู่น ประตูตรงนี้
อย่ามาเลยจ้า เฮ้ย
เสร็จทีเดียวเลย
C7 C7
7 7
C7 C7 มันอยู่ไหน C7 อย่ามานะไม่เอาไม้ฟาดนะ
แม่หนูเจอเทคนิคที่จะถูกกำแพง <laughs> game over ไปหลายรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยมันสลายหรือมันวาร์ป
มัน warp
สลายหรือว่าตรงนี้มันต้องมีรหัสอะไรอีก
ไม่น่ามีนะมันเปิดไม่ได้แล้วอ่ะมันน่า
เนี่ยมันน่าจะต้องมีประตูนี้เพราะเมื่อกี้อะไรนะ C7 ใช่ไหม
ใช่ C7 น่าจะใช้แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะ
C7 C7 ตรงนี้ก็ฉีดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทุกอย่าง
จริง ต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ย
ไม่เป็นไร
อีกแล้วอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเผลอแคปภาพเผลอแคปภาพ
เฮ้ย เนี่ยคือ
ตกใจแบบจนเผลอแคปภาพอะ
C7 แล้ว
6 7
6 7ไม่แล้วเราแอบแล้วมันก็ ไม่เดี๋ยวมันเห็น หรือเปล่า มันมาแล้วจ้า
เดี๋ยวเอาสเปรย์ฉีดหน้าเลย
เราต้องเข้าไปในห้องนั้นที่มันเป็นห้องที่มันมีประตูแบบพุนๆน่ะเพราะว่าเผื่อมันมีแบบรหัสอะไรให้เราใส่ไง แต่คือมันเฝ้าอย่างเงี้ยเราจะไปยังไงอ่ะ
แล้วชะเง้อออกไปมองไม่ได้ด้วย เกมนี้ฉัน
โอ้ยน่าเกลียดมากเลย เฮ้ยมันหนีไปฝั่งนู้นดิ
จุกจุก
อู้ อู้
มารอบนี้หนูขอเล่นบ้าง
มา
เดี๋ยวเล่นให้ดูตายแน่นอน
เฮ้ยมันเหมือนมันมีเงามันอยู่ตลอดทุกที่เลยอะแล้วคือ เราอะจะไปทำความสะอาดยังไงอะทุกคนซึ่งเราทำความสะอาดต้องหนีจากอีผีตัวนี้เนี่ยนะ ถ้าไม่ได้เงินนี่ไม่ทำมาบอกเลยไอ้ต้องใช้ผ้าป่ะ ไอ้เมื่อกี้น่าจะต้องใช้ผ้า รีบทำเถอะจะได้กลับบ้าน ใช้ไม่ได้อีก
ใช้ไม่ได้ เหมือน เฮ้ยเผลอเปิด
กลับเฮ้ยมันไม่มาแล้วเปล่า
เดี๋ยวเอาไม้ถูพื้นเนี่ยฟาดหน้าเลย
เดี๋ยวเฮ้ยมันรู้ว่า ไม่ทุกคนแล้วเราจะไปไหนได้อะใช่ไหม
จริง
คือหลบ
เราจะไปยังไงอะ
ก็ไม่ได้เมื่อกี้เราได้รหัสมาคือ
7 C 7
C7 ใช่ปะ
C 7
อันนี้ A4 เมื่อกี้ได้ C7 มาแล้ว มันต้องมีตัว
ตกใจ
C7 มันต้องเปิดอะไรได้สักอย่างดิ
โอ้ย
ปิดเอาไม้ออก
ไม่เห็นใช่ไหม
มาเอานี้ฉีกเข้าตาแล้วก็วิ่งหนี ไหนเราขอลองมา ไม่มันชอบมันตกใจอ่ะมันไม่ได้กลัวแต่ตกใจ
โอ้ ย
มันล็อกนี่ไงสเปรย์
รอดเฮ้ย สเปร ย์
อ๋อสเปรย์ไว้ทำความสะอาดห้องน้ำใหม่กด
กดอยู่
เราคือช้ามากไหนมันมีมัน
สเปรย์อันใหม่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะรอใช้เลยนะทุกคนนะข้างหลังมีตู้อีกเปิดได้ปะ
เปิดได้
ปุ่มอะไรอะ
ปุ่ม
ปุ่มแหละ
กดไม่ได้
กดไม่ได้หรืออะไร
กดไม่ได้หรือไม่ก็มันไม่มีอะไร นี่ไงสเปรย์ทำห้องน้ำเนี่ยมันมีรูปอยู่เนี่ย
โอเค เราต้องย้อนไปที่ห้องน้ำนะคะตอนนี้ อุ้ยไม่เรา
โทรศัพท์อย่ากด มันน่าจะล่อได้นะ
ไปห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่ตรงนั้น
นี่
อันนี้ก็ฉีดได้หรือมั้ง
ไม่ใช่ เราต้องกดคลิกขวาหรือเปล่าไปฝั่งนี่ไง
วิ่งไปตรงนี้ก่อน
มันไม่ได้อ่ะ ไม่ไรแอบเฮ้ยเปิดได้ไงอ่ะอ๋อกดปุ่มเหรอแอบไปก่อนนะตังเข้ามาแอบตรงนี้
ปุ่ม
เฮ้ยมันไม่รู้อย่าเพิ่ง
ไหนๆก็ไหนๆเราทำความสะอาดไปด้วยเลย
<laughs>
<laughs> จบในที่เดียว
เฮ้ยมันมา
เอาสเปรย์ฉีดหน้ามัน
เฮ้ยเอ้า อยู่เฉย เป็นไร
ฉีดฉีดฉีด no ตายไปหลายรอบ ต่อ มันหายไปแล้ว
พอเราก็ทำความสะอาดต่อ ไหนมันต้องมีตรงไหนเปิดได้สักที่อ่ะเพราะว่าประตูนี้เปิดได้แล้วมันต้องมีอะไรอ่ะ หรือเปล่าหรือแค่ให้เราเข้ามาทำความสะอาด ไม่น่ามีนะทุกคนนะ
มันต้องมีดิมันไม่ให้เปิดเข้ามามันต้องมีมากกว่าทำความสะอาดดิ เดี๋ยวไปทำความสะอาดห้องน้ำก่อนได้ไหม
โอเคไป
กดคลิกขวา ชี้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 
มันมาอีกแล้วว่ะ
ตกใจอันนี้มันเกมตลกชัดๆอะ
ไม่สน ไม่สนไม่สนฉันไม่สน
ไม่สนว่าจะมีใครมา
ฉันไม่สนมันต้องใช้ผ้าเช็ดปะเนี่ย
ต้องเนี่ย
เฮ้ยจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วจะเต็มหลอดแล้วจะก็ได้
มันต้องกดคลิกซ้ายด้วย กดคลิกซ้ายกดคลิกซ้าย
เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้ว
ยัง
เต็มแล้ว
เหลือหยดหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอเค ไม่รับไงอ่ะอ๋อนี่
ทำความสะอาด กดซ้าย
กดแล้ว
ฮึบ
เฮ้ย E 2
สอ ง
มาเลยมาเลยมามามาหนูจะสองไปเดี๋ยวเราไปออกห้องโถงเลยไม่กลัวมา อ้าวแล้วเดินถอยหลังไหม
72
มาจ้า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 
72 27
อย่ามาอย่ามา
อย่ามา
อย่ามา มาแล้วแหละมาแล้วแหละ
ร้องเพลงไล่ผี
นี่ห้องนี้เรายังความสะอาดไม่หมด แล้วก็อีกห้องนึง
ห้องนั้นเราเรียกว่าแบบไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลยยังไม่ได้ทำเลยมั้ง
แล้วก็อีกห้องนึงอย่าออกมานะ หลอนมาแล้วเนี่ย
เอ้ย อันนี้ใช้ไม่ได้อีก เข้า
เฮ้ยน่าเกลียดอ่ะเข้าไม่ได้
สิเว้ยเว้ยตรง ล่อ
ไปไหนอ่ะ
เปิดเลี้ยวเลี้ยวเข้าไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตรง 6 7 เลี้ยวออก
ไปทางไหน
เอ้ยไปไหน
ไปฉี่เนี่ย
ไปไหน
เฮ้ยนี่มันติดอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยๆไป มันมาทางนั้น
มันฉีดไม่ได้หรอ
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวตรงเลี้ยวซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวาขวาขวา
เฮ้ย
ใช่ใช่
มันอยู่ไหน
ขวาขวา
โอ้ติด
ตรงขวา
ไปตรงนี้
ซ้ายขวาซ้ายซ้าย
ไปไหนอะไปไหน
ซ้ายไปไหนก็ได้โตแล้ว
มาแล้ว
ตรงขวา
นี่ฉีดไม่ได้อะ
ตรงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายเล็บลายเล็บ
ไปดิ อยู่ไหนแล้วน่ะ
เราไปห้องไหนอะไรมั่วไปหมดแล้วห้องนี้เรายังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย
เดินเดินเดิน
ไป
กดแล้วอะไม่มีอะไร
กดทำไม
ทำไมวิ่งช้าจังอะ ไม่รู้แหละเข้าไปแอบก่อนแล้วกัน วิ่ง
รอดแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
มันมี3 รหัส
อ๋อ C7 ปะ C7
C7
C เดี๋ยว
C 7 C 7
C C7 แล้วก็ D อะไร D เรายังไม่เจอวะ เราเจอ E 2 E 2แล้ว
E 3 ไม่ใช่
E 2ไม่ใช่เหรอ
E 3
งั้นก็ D 2อะดิ
E 3 D 2
แล้วอะไร2อะ ไม่ D E อะ2
ลองกลับไปดูมา
ลองกดสุ่มไปเลยได้ปะ สุ่มไปเรื่อย คนเดี๋ยวเราจะลองสุ่มไปเรื่อยนะ
เพราะว่าไหนๆก็ได้2ตัวแล้ว
ถ้าสมมติว่า2 E 2มันไม่ได้แสดงว่า E 3เพราะว่า C 7เรามั่นใจนะ อันนี้ครบเลขยังวะเฮ้ย
เฮ้ย
ถูกเห็นไหม
752ห้องสีฟ้าห้องตรงนั้น
กุญแจฟ้าห้องนั้นไง
ห้องใกล้ๆห้องนั้นอ่ะเนี่ยตรงห้องตรงเนี้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวนะ
อยู่ขอบๆเลยอะ
ไม่ไปสักทีวะ อ่ะแป้งเล่น
ปลดปล่อยวิญญาณด้วยการเอาสเปรย์ฉีดหน้า
ไม่ มันไม่ไปสักทีอ่ะคือเราแบบ แล้วเลยตอนแรกเข้ามาเราไม่เห็นตู้เซฟ ตอนแรกเข้ามาเราไม่เห็นตู้เซฟใช่ไหม
เราเข้ามาเราไม่เห็นตู้เซฟเราไม่ได้กดอะไรเลย เฮ้ย
นี่โหบางทีก็ไม่ต้องฉลาดขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยลองไม่มองมันได้ปะ จะตายปะ เฮ้ยจริงดิไม่ตายจริงดิ หรือว่ามันต้องไม่มองหรือเปล่า
มันกลับมา
จริงปะ
จริง เราคิดว่าน่าจะใช่นะ
ทุกคนมันเราต้องไม่มองมันเหรอเนี่ย เฮ้ยเอาจริงดิไม่งั้นเราก็เดินแบบได้สบายเลยดิแค่ไม่ต้องมอง
หรือว่ามัน อะไร
ใช่ไหมทุกคนอ่ะเนี่ยมันไปแล้วอะ
จริง ไม่ต้องมองลองไม่ต้องมองดู
เราเดินถอยหลังได้ปะ
เดินถอยหลังแบบไมเคิลแจ็คสัน
ขึ้นยังไงย่อขึ้นไง
กดตรงนี้
ไปจ้าไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองสำรวจห้องนี้อีกนะเผื่อมีอะไร
มันไม่น่ามีอะไรเลยนะนอกจากตู้เซฟอะ
ใช่น่าจะมีแค่ตู้เซฟนะคะทุกคนนะ โอเคปะ เดี๋ยวเราจะไปห้องฟ้านั่นแหละอุ๊ยอะไรอะ นึกว่าเป๊ปซี่
ขวดนะเป๊ปซี่นั่นแหละมั้ง
ไม่ใช่หรอก
กระดาษ A4
มาอีกแล้วไม่มองไม่มอง ไม่มอง ไม่มองไม่มอง
โคเซ
ไปเหอะไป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 มันไม่มีอะไร
เจ นะเชนะโนกาซาไม่ยังมองลงอีกมองลงอีก
หรือว่าต้อง
ผีมันอยู่ข้างหลัง
ฮ่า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 เฮ้ย
ทำ โอ้ยทำไมไม่ลอง
หรือว่าเราอยู่ไม่นิ่ง
จริง หรือว่าแต่รอบนั้นเราก็อยู่แม่นิ่งนะ
หรืออะไร ไม่ ไป
ไปห้องประตูสีฟ้า ไปวิ่งไปเลยซิ่งไปเลย วัตถุปตุกมหันยมาฮอนยาสมอนนะฮอนยามาฮอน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 
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เปิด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 แล้วเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วล็อกอีกล็อกแหละล็อกแหละโอ้โห
ล็อกจะล็อกอะไรนักหนา ห้องใหญ่เกิน
โอ้ย
มันมา ล็อกเฮ้ยเปิดได้
เปิดเปิด โอ้ยตกใจ
โอ้ยดักนี้มันฉลาดจังมันมีสมอง
เอามันล็อก ไม่เป็นไรเราไปห้องเดิมได้
ย้อนกลับมาห้องเดิมแล้วโอ้
เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ มันเดินดิ เราก็ต้องทำความสะอาดไปด้วย ตกใจอีกแล้ว
โอ้ย
กดปุ่มไหมไม่ได้กดเลยอะ
เดี๋ยวมันมาตรงนี้
เฮ้ยมัน warp เป็นที่ warp ประจำเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็รู้
ไปเอ้ย
มันมาไม่หยุดเลย
ไปล่อมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแรงหมด
ไปกดล่อมันไปกดล่อมัน
stamina หมด
จะเข้าไปทำไม
stamina มันหมดมันวิ่งไปให้ถึง
มันจะติดกับดักอยู่
นั่นไงมันติดกับดักแล้ว
โอเค
แล้วก็ตั้งตรงนี้อีก
เราทำความสะอาดตรงนี้ตรงนี้คืออะไรอะตรงนี้คือทำอะไร
บนหลังคาเปล่า
เออ
ใช่
ทำเร็วๆเร็วๆโอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอ้ยมันยังไม่หมดมันไม่หมดอะทุกคนเดี๋ยวนะมันยังไม่หมดนี่
ระวังมันมา เสียงมันมา
โอเคไปแล้วมันมาเอ้ยไม่ใช่มันมาแล้ว ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้ทำเลย
ไอ้ฝั่งนี้ทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิไม่เป็นไรเราข้ามไปก่อนเอ้ยนี่มันเข้าฝั่งนี้ได้
ฝั่งนี้เรายังไม่มีอุปกรณ์ ประตูนี้เปิดได้ไหม
เปิดได้ ทำก่อนนะทุกคนไป
ห้องเกมเมอร์
ห้องเกมผีปะ
โอ้
เกมของมัน อันนี้มันก็จะไม่มีอะไร
เฮ้ยรหัสอีกแล้วถ้าเราเปิดรหัสได้ปุ๊บประตูต่อไปก็จะมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดอีก
อีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะ เราออกก่อนเรายังไม่รู้ใช่ไหม เรายังไม่รู้โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยกำแพง
อีกแล้วไม่เป็นไรทำ F2 F2
F2
มาเลยมาเลยมา
F2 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 F2
F2 คือเมื่อกี้ใช่ไหมมี F2 แล้ว ตัวอื่นค่อยมากดก็ได้กดอันนี้ไว้ก่อนไหมกดเสียงไว้ก่อนไหม
กดอันนี้ไว้ก่อนแล้วหนูก็จะกดอันนั้นอีก
โอเคกด
มันจะได้รอบมันจะได้ไม่ไอ้นี่
ไป นะทุกคน เหมือนห้องนี้มันไม่ค่อยเดินมาทำอะไรกดแล้ว อือหือ
No ไม่เห็นหรอก มันตาบอด
มันหรือว่ามันสนใจแค่เสียงปะ
เฮ้ยมันสนใจแค่เสียง
เฮ้ย ไปกดนั้นต่อไปกดนั้นต่อ กดไปเลยกดไปเลย เฮ้ยกดยัง โอเค
เฮ้ยไปทางนี้ทางนี้มีห้องไอ้นั่น
ไปดิเพราะว่ามันเหมือน เฮ้ยไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งไปเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ยมันมาตรงนี้อะไร
อีกแล้ว มันชอบ jump scare อะ
มันเต็มไปหมดเลย
อย่าบอกนะว้ามาอีกอะเฮ้ยนี่ไงเข้าไป ทำเลยทำถ้ามันฆ่าก็ช่างมันเราทำให้สะอาดไปก่อน
ทำ
มีอะไรอีกปะ มีรหัสปะ
รห
มีรัหัสปะข้างล่างอะ
ส แถวนี้ มีรหัสไหม
เฮ้ยมีปุ่มอีกแยะ
นาฬิกา
กดไว้ก่อน
กดไว้ก่อนเลย
กดดิ
กด
กดยังไม่ได้กดเลยโอเคไปแล้ว
โอเค
เราวิ่งดิ่งไปเลยอะ ไม่ได้
เฮ้ยดังแล้วดังแล้ว3 2 1
ตาย
3 2
ตายก่อนดัง จะบอกนะว่าตัวเดิมอะ เฮ้ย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  ปุ๊บโอเคเรียบร้อยไปไหนต่อ
เฮ้ยประตูแดง
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
พี่นับไปตั้งนาฬิกาเมื่อกี้
ไม่ได้ นี่ห้องมีห้องตรงนี้ด้วยนะทุกคนเฮ้ยเปิดไม่ได้อีกแล้วว่ะ
ต้องใส่รหัส
ไม่เราคือเราทำความ
พี่นะ
มาอีกแล้ว จะมาทำอะไรนักหนา ไม่ดูไม่ดู
มันตั้งเมื่อกี้พี่
ไม่ดูแล้ว ตั้งนาฬิกาไว้แล้วไงเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่นะเปิดตั้งนาฬิกาไว้
คือตอนเนี้ยนะทุกคนคือเราเหลืออีก4ที่หรือว่าอาจจะมีอีกเพราะว่าแผนที่มันไปไม่ถึงนะแล้วตรงเนี้ยคือแบบมันอะชอบดักอยู่แล้วไม่งั้นเราก็จะแบบตายแล้วเมื่อกี้เราเดินไปมันไม่มีอะไรเลยใช่งั้นเราไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะอีกแล้ว แล้วเราเหลือห้องไหน
มาสองทาง ขอมุดไปมุดตอนนั้น
โอ้ยยากอ่ะ เอาล่ะทุกคนคือตอนนี้เราเจอปุ่มสีเขียวเว้ยทุกคนคือเราเล่นมานานมากเพราะว่าตอนแรกเราตายไปรอบนึงเราเริ่มใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วแบบคือเราเพิ่งรู้ว่าอีผีตัวเนี้ยมันไม่มีตาแล้วแบบเราอ่ะห้ามแบบวิ่งแบบเสียงดังอะไรงี้เพราะมันจะมาตามเสียงนะคนโอเคเรารู้เทคนิคแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเรากดปุ่มเลยกดปุ่มยัง
กดแล้ว
โอเค คิดว่าอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นประตูไหนนะทุกคนลองเข้าไปดูประตูข้างในก่อนไหมเผื่อมันใช่ เราจะค่อยๆเดินก็ได้มั้ง
เดินเดินตอนนี้ถ้าเราไม่เห็นมันก็เดินก็ได้
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วฝั่งนู้นใช่ปะ ฝั่งนู้นใช่ไหม ไม่ใช่ ทุกคนเราเลยคิดว่าน่าจะเป็นประตูตรงจุดเริ่มต้นใช่ไหม
ใช่ใช่ประตูตรงจุดเริ่มต้น
เราเลยคิดว่าประตูจุดเริ่มต้นคือแบบ
นี่ไงตรงเนี้ยทางตรงเนี้ยเปิดแล้ว
ไปเฮ้ยแต่ตรงนั้นมันกว้างมากเลยนะใช่ไหม มาแล้วมันน่าจะต้องเดินมาฝั่งนี้
ดู เดี๋ยวมาฝั่งนี้
มาทุกคน เราจะเล่นแบบถูกแหละคือแบบ คือเมื่อกี้เราเล่นมาหลายรอบมากเพราะว่ามันแบบเรายังไม่รู้ด้วยแหละเนาะว่าแบบมันแบบมันมองไม่เห็นนะใช่ไหม
แล้วเราตายได้ไม่กี่รอบด้วยนะ
ใช่ไม่งั้นจะกลับไปเริ่มใหม่หมดเลย ไป ถ้าเราพ้นจากตรงนี้เราวิ่งเลยนะ
เราพ้นจากห้องโถงแถวๆเนี้ย ตรงนี้เปิด
เฮ้ยเอ้ยทุกคนห้องนี้เปิด
ห้องนี้มันต่อกับไอ้ห้องนั้น
เดี๋ยวห้องสรุปห้องไหนเปิดกันแน่
มันเปิดทั้งสอง
หรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มันต่อกันหมดเลยทุกคน
ต่อกันหมดเลย
ไม่เนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปในห้องนั้นดิ โอ้โห คือพี่จ้างหนูมาทำหรือเปล่าคะแล้วทำไม ต้องมาหากุญแจไขปริศนา
เราไม่ใช่นักสืบโคนันนะ
โอเคทุกคนเราจะค่อยๆทำไปนะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่เฉยก่อน เราเข้าไปในห้องนี้เลยเข้าไปในห้อง
เราเป็นแม่บ้านนะไม่ใช่โคนัน
ใช่คือ ทำไมต้องให้มาสืบมาหาคือแบบแค่หนูมาทำความสะอาดก็แบบเหนื่อยมากพอแล้วนะคะพี่ ตรงนี้เราต้องใช้ e ฝักบัวอะไรเกิดเป็นไรอะ
มันเดิน มันลุกเอง